สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel ครับ สมุนไพรขับพยาธิแพะสมาร์ทโกทนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยครับ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมวันนี้ สถานการณ์ราคาแพะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับ ราคาแพะทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพี่น้องทางภาคอีสาน แล้วก็กระแสแพะยกคอก กระแสแพะที่มีความเคลื่อนไหวในรอบสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับราคาแพะก็เป็นไปตามที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าแต่ละจังหวัด มีแนวโน้มนะครับปรับราคาขึ้นมาเล็กน้อย นะครับหลังจากนั้นก็จะมี กระแสของแพะยกคอกซึ่งมีมาก่อนหน้านี้นะครับซึ่งทำให้ราคานั้น ปรับตัวนิ่งแล้วก็ช่วงหลังมานี้ก็ปลายสัปดาห์ที่แล้วก็ราคาแพะโดยรวมทั้งหมดนะครับก็จะปรับราคาขึ้นมาเล็กน้อย ก็ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งมีพ่อค้าที่บอกว่าเป็น จับย่อยนะครับ จับเล็กๆน้อยๆจับห้าตัวสิบตัว จับในอัตราราคาที่ปรับกดราคาพอสมควรนะครับแล้วก็ทำให้ทุกท่านที่แจ้งราคากันเข้ามานั้นนะครับไม่ตรงกับความเป็นจริง เป็นราคาที่ถูกกดราคามานะครับสี่สิบบาทห้าสิบบาทซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งจะเป็นราคาตรงนั้นมันเป็นไปไม่ได้ซึ่ง ทราบก็ดีอยู่แล้วนะครับว่าราคาตอนนี้ก็อยู่แปดสิบบาทบวกอยู่แล้วนะครับ ก็บางจังหวัดก็จะมีหนึ่งร้อยห้าบาท นะครับซึ่งก็จะเป็นราคาที่ทุกท่านทราบกันดีในแต่ละจังหวัดแต่ว่า ทุกท่านก็อยากจะแจ้งในราคาที่ต่ำให้ผมทราบก่อน นะครับจริงๆแล้วก็จะมีราคาที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า เป็นราคาที่ ความเป็นจริงนั้นนะครับ เจ็ดสิบห้าบาทแปดสิบห้าบาทเก้าสิบห้าบาทแล้วก็หนึ่งร้อยห้าบาท คละคละในหลายจังหวัดด้วยกันนะครับต้องบอกว่าราคาในแต่ละจังหวัดนั้นมีความต่างพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ราคาซึ่งแนวโน้มในแต่ละจังหวัดก็จะมี ความเคลื่อนไหวซึ่งต่างจาก ราคา สองสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นราคาที่ต่ำกว่านี้นะครับหลังจากนั้นก็จะมี ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ ราคาแพะซึ่งมีการปรับตัวขึ้นมาพอสมควรนะครับ ก็มีหลากหลายกระแสนะครับที่บอกว่าราคาแพะน่าจะปรับตัวดีขึ้นใน ช่วงกลางเดือนนี้นะครับ ก็นั่นหมายความว่าราคาแพะก็อาจจะไม่ เหมือนกับที่ทุกท่านได้คาดไว้ก็คือราคาจะหล่นลงไปอีกนะครับแต่จริงๆแล้วราคา ปรับตัวในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับกลางเดือนนี้เป็นต้นไปก็จะ น่าจะทะลุหนึ่งร้อยบาทนะครับส่วนที่จะมีราคาที่ หลากหลายนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งสายพันธุ์สอง ราคาที่เป็นการเฉลี่ยของการยกคอกนะครับ ราคาที่เป็นเฉลี่ยในในบทกติกาอย่างบางอย่างซึ่งทำให้ราคานั้นไม่เป็นไปตามที่ ที่คาดไว้หนึ่งนะครับสองก็คือเป็นราคาที่ไม่ไม่น่าจะเป็นราคาที่ทุกท่านได้แจ้งเข้ามาบางราคานะครับ ราคาที่ควรจะเป็นนะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบบาทบวกแปดสิบห้าบาทบวก นะครับ ราคาที่พี่น้องทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า ราคาแพะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับไม่ได้ต่ำจน จนหลายๆพื้นที่บอกว่า เป็นราคาที่รับไม่ได้เพราะเป็นราคาที่ต่ำมากจริงๆแล้วไม่ไม่ถึงขนาดที่ต้อง ตามที่ทุกคนได้แจ้งเข้ามานะครับสรุปง่ายๆก็คือ ราคานะครับดีกว่าที่ท่านแจ้งเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ทราบเหตุผลในแต่ละท่านว่า แจ้งในการ ที่ตัวเองนั้นโดนกดราคาลงแล้วก็แจ้งผมมาจริงๆในแต่ละจังหวัดเท่าที่ผมทราบข้อมูลนะครับจาก พื้นที่บางจังหวัดอย่างเช่นภาคเหนือนะครับก็ยังอยู่ที่ราคาเก้าสิบห้าบาท นะครับร้อยบาทเป็นต้นนะครับซึ่งราคา ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นั้นกระแสแพะส่งออกก็ยังมีราคาอยู่นะครับ ราคาที่ควรจะเป็น ราคาที่ควรจะได้ หรือราคากลางนะครับที่ควรจะเป็นในแต่ละภาคนั้นนะครับไม่ได้ไม่ได้ต่ำเหมือนกับที่ทุกท่านจะแจ้งเข้ามานะครับส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ ราคาแพะส่งออกนะครับต้องมีความต่าง จาก ราคาในความเป็นจริงในแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอนะครับประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น ที่ท่านแจ้งเข้ามาบางจังหวัดก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับต้องขอบพระคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่แจ้งราคาอ้างอิง นะครับถึงราคาที่ ใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุดนะครับ พี่น้องทางราชบุรีกาญจนบุรีทางกำแพงเพชรนะครับ พี่น้องทางภาคตะวันออกนะครับหลายๆจังหวัดนะครับทางลพบุรีสิงห์บุรีนะครับแล้วก็ทาง อ่างทองอุทัยธานีเป็นต้นนะครับซึ่งราคานะครับไม่ได้ ไม่ได้ตกเหมือนกับที่ทุกท่านแจ้งนะครับเป็นราคากลางที่ใกล้เคียงบวกร้อย ลบร้อยนะครับซึ่งถือว่าราคา ไม่ได้ หล่นมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าราคา ในความเป็นจริงที่มีการจับกันย่อยๆนะครับก็จะโดนกดราคา จะเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งทำให้พ่อค้าบางท่านก็ไม่สามารถที่จะจับได้เพราะว่า ตกลงกันไม่ได้นะครับจริงๆแล้วราคากลางนะครับ แปดสิบห้าบาทบวก น่าจะเป็นส่วนใหญ่ที่ต่ำกว่าราคาแปดสิบห้าบาทบวกแปดสิบห้าบาทลบด้วยซ้ำไปนะครับราคาที่ทุกท่านแจ้งเข้ามาขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ที่แจ้งราคาใกล้เคียงให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วไทยที่เรารับชมเราอยู่นะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้สำหรับพี่น้องหลายๆพื้นที่ที่อาจจะไม่มีพ่อค้า นะครับอาจจะมีพ่อค้าน้อยนะครับหรืออาจจะมีพ่อค้าที่อยู่ในเกณฑ์ที่ กำลังดูราคาว่าราคา ก็คือเป็นราคาที่พ่อค้ายังจับไม่ได้ในราคาที่ตัวเองต้องการนั่นเองนะครับก็อาจจะมี พ่อค้าที่ไม่ได้จับตามยอดที่ตัวเองกำหนดในแต่ละเดือนนะครับก็จะอาจจะทำให้เดือนต่อไปนั้นอาจจะส่งผลให้ราคาต้องดีขึ้นแน่นอนนะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทั่วไทยที่สอบถามสมาร์ทโกดเข้ามานะครับสมุนไพรสมาร์ทโกดสำหรับขับพยาธิแพะแกะวัวควายใช้กับควายใช้กับกระบือได้ไหมได้นะครับแต่ต้องใช้ปริมาณที่มากขึ้นนะครับใช้กับวัวก็ได้ใช้กับควายก็ได้ นะครับใช้กับไก่ชนก็ดีนะครับใช้กับสุนัขน้องหมาได้เลยนะครับใช้กับ สัตว์เลี้ยงภายในบ้านได้เลยนะครับปริมาณในการใช้ก็น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมต่อหนึ่งซีซี โดยประมาณนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่ที่ให้แพะกินตอนนี้ก็ ผมจะเพิ่มปริมาณ นะครับบางตัวก็จะให้กิน สิบถึงยี่สิบซีซีต่อหนึ่งวันต่อหนึ่งตัว นะครับเป็นการขับพยาธินะครับแต่ว่าในส่วนการผสมน้ำก็จะให้กินตามปกติก็คือ สองตวงปลากระป๋องหรือสองประมาณสองแก้วกาแฟต่อน้ำห้าลิตรข้นๆหน่อยนะครับต่อน้ำสิบลิตรก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าบางตัวนั้นชอบแบบข้นหรือชอบแบบจางๆชอบแบบกินแบบสบายๆจริงๆแล้วรสชาติมันมีรสชาติหอมอร่อย นะครับ ไม่มีกลิ่นฉุนเลยนะครับก็จะเป็นรสชาติที่หอมหวานแล้วก็รับประทานง่าย แพะก็จะชอบเป็นพิเศษนะครับสั่งซื้อผ่านทาง Lazada ก็ได้นะครับเข้าไปที่ Lazada พิมพ์คำว่า Lazada สมาร์ทโกดเป็นภาษาไทยหรือจะโทรสายตรงแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทร แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็แจ้งว่าท่านจะรับกี่แกลลอนกี่ลิตรนะครับแล้วก็ บอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรแค่นั้นเองเราก็จัดส่งให้ในวันต่อไปนะครับก็มีบริการจัดส่งฟรีทุกวัน บริการจัดส่งฟรีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับก็ยัง เอฟ ซี ที่ขอชุดทดลองสองแกลลอนนะครับ แล้วก็ครั้งต่อๆไปก็ เอฟ ซี ก็จะเพิ่มปริมาณในการรับสินค้าเพิ่มขึ้นนั่นเองครับเป็นเรื่องปกติของสมุนไพรของเราที่ได้ผลจริงแล้วก็ เป็นที่ยอมรับของพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสัตว์เลี้ยงนะครับไก่ชนหรือไม่ก็ น้องหมาน้องแมวได้เลยนะครับส่วนพี่น้องที่เอาไป ให้แพะบางตัวที่มีสุขภาพย่ำแย่โทรมนะครับก็อาจจะให้กิน ในปริมาณที่มากขึ้นนิดหน่อยนะครับก็เป็นการกระตุ้นให้แพะนั้นกินอาหารได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้แพะสุขภาพดีขึ้นนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่สั่งจองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาในทุกวันแล้วก็มีบริการจัดส่งทุกวันเช่นเดียวกันเป็นกำลังใจให้สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับก็ add ไลน์เข้ามาที่ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ หรือ โทรสายตรงแจ้งชื่อที่อยู่และก็เบอร์โทรเหมือนเดิมนะครับที่ ช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel นะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั่วไทยที่เป็นกำลังใจให้กับเราแล้วก็เราก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วไทย พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะทุกท่านนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะครับในช่วงนี้ปลอดภัยทั้งคนเลี้ยงแพะแล้วก็แพะด้วยนะครับสุขภาพดีโดยทั่วหน้าขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ